ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า มากันอีกแล้วทุกคนของแซ่บของอร่อย ของนัวมาพบมาเจอกับทุกท่านทุกคนกันอีกแล้ววันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง ตำซั่วจ้ะอ่าเอ่อซั่วขนมจีนนะคะตำขนมจีนทุกคนเนาะวันนี้มีปลาหมึกกับมี กุ้งนะคะ กุ้งสุกกับปลาหมึกน้อยอีกแล้ว ทุกคนวันนี้มีแรดีชปลูกเองนะคะ ผักปลอดสารพิษค่ะ ทุกคนผักปลอดสารพิษรู้สึกจะมีรอยแทะโลมเยอะนิดนึงนะคะ ปีนี้ปลูกผักไม่งาม ปลูกผักไม่งามปีนี้อ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะคะ มามามาแซ่บ แซ่บคือเก่านะคะ ผักปลอดสารพิษก็แซ่บคือเก่าแล้วทุกคนเอาอะไรก่อนดี มีกุ้ง มีหมึกน้อยน้อยจริงๆ ยิ่งเอาไปโดนความร้อนยิ่งน้อยลงค่ะมาทุกคนมา มีกากหมูด้วยเดี๋ยวไว้รอบหลังเดี๋ยวค่อยก่อน เหมือนจะหิวมากอะ มาถึงก็โซยเลย จริงๆไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่ได้กินนะ วันนี้ไปกินมาแล้ว อาหารฝรั่ง แต่เราขาดไม่ได้จริงๆปลาร้า วันนี้เมื่อกลางวันไปกินข้างนอกมา ที่ร้านอาหาร ก็สั่งสเต็กนะคะชิ้นเบ้อเร่อเลย กลับบ้านมาก็คิดถึง somtam อยู่ดี มีพาสลีย์ พริก แล้วนี่ก็เป็นก้านแรดิชนะคะใบแรดิชบางคนเขาไม่กินแม่จ๋ากินนะ มันจะเป็น ขนๆนะทุกคน มันจะเป็นขนๆคมๆนะคะถ้าไม่กินกันแม่จ๋ากินนะ ส่วนมากถ้า แรดิชที่แม่จ๋าปลูกเองอะใบมันแม่จ๋าจะกินใบที่มันยังอ่อนๆอยู่ มันจะเป็น เนี่ยถ้าจับมันจะเป็นสักๆทุกคนเขาไม่กินกัน มันขม ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับแม่จ๋านะคะ มันคือเก่าแหละ แต่ถ้าไปซื้อที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะ ไม่ค่อยกินใบ แต่ก็จะกินลูกมัน อันนี้ปลูกเอง อืม วันนี้ก็จะได้ยินเสียงคนเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อนบ้านเขามีปาร์ตี้เนาะ ช่วงหน้าร้อนก็จะมีการสังสรรค์ outdoor กัน อากาศลงหน่อย กินไปสองสามคำ ความเผ็ดมาแล้ว อืมอาหารทะเลเนาะ ปลาหมึกกุ้ง แมงวันได้กลิ่นขึ้นมาเลย อืม จิ๋วหลิวจริงๆ อืม ผักปีที่แล้วแรดิสปลูกงามงามงามไม่มีที่ติเนี่ย ปีนี้กระท่อนกระแท่นไม่ค่อยงาม บางต้นก็โต บางต้นก็ไม่โต อืม มาค่ะทุกคน คำนี้ปิดท้ายรายการ เดี๋ยวคลิปจะยาวโพด อืม